สวัสดีครับ ผมชานนท์นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรือ เอฟ เอ็กซ์ Cruiser Limited นะครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกใช้งานยังไงบ้างนะครับ วิธีการใช้ไปกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำมันนะครับ ไว้สำหรับเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็เบนซินธรรมดานะครับ ใช้ได้หมด ทีนี้ไล่มานะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษก็คือเรื่องของการผูกเชือกเข้ามานะครับ เราสามารถผูกเชือกเวลาที่เราไปมัดเรือหรือว่าเข้าท่าจอดนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ไล่มานะครับ ตอนนี้เป็นแบบ touring ดังนั้นเบาะนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ตอนเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็สามารถบรรทุกได้ทั้งหมด สาม คนนะครับ ไล่มานะครับ ด้านหลังครับเวลาจะขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น option สำหรับเวลาเราขึ้นเรือเวลาเราตกเรือนะครับ วิธีการขึ้นนะครับก็คือเอาเข่าขึ้นไปดันแล้วก็จับตัวนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปีนขึ้นได้เลยนะครับ กรณีลากจูงนะครับ ด้านหลังเราสามารถคล้องเชือกได้นะครับ โดยเข้าจากด้านบนนี้มานะครับ แล้วก็มาคล้องตัวนี้ ครับ ทีนี้ด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ เดินน้ำจืดนะครับ มีฟังก์ชันเดินน้ำจืดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกครั้งหลังจาก คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการดูแลเรือนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเบาะเนี่ยสามารถแบ่ง storage ได้ทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ก็คือการ storage ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเปิดก็คือการคีบด้านหลังนะครับ ด้านหลังเสร็จแล้วก็จะได้เบาะมา ตรงนี้จะเป็น storage สำหรับเก็บของนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เบาะสามารถเปิดเครื่องนะครับ ได้จากตรงนี้นะครับทำเหมือนกันนะครับ ดึงออกมา สำหรับ maintenance นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ storage อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงนี้สามารถใส่มือถือหรือว่าของทั่วไปแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค นะครับ ด้านหน้าสุดนะครับ storage สามารถเปิดได้โดยง่ายก็คือแค่ดึงล็อกนิดเดียว ตรงนี้มีโช้คนะครับ สามารถขึ้นได้เอง ปกติแล้วตรงนี้เราจะใส่เชือกแล้วก็พวกสัมภาระที่ต้องใช้ในการฉุกเฉินนะครับ โอเคคราวนี้ไล่มาที่ฟังก์ชันบริเวณแฮนด์นะครับ ต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นแฮนด์แต่งนะครับสำหรับของพี่ที่ใช้อยู่จะไม่ใช่แฮนด์เดียวกันนะครับ ก็ ฟังก์ชันบนแฮนด์นะครับ จะอธิบายทางขวาก่อนนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัวนี้ด้านขวาจะมีขีดตรงเขี้ยวนี้เอาไว้สำหรับเร่งเดินหน้านะครับ ส่วนทางซ้ายซ้ายมือตรงนี้คือการถอยหลังนะครับ โอเค ทีนี้สายที่เห็นตัวนี้นะครับ คือสาย lanyard ปกติแล้วเราจะ ไว้ที่มือข้างซ้ายนะครับ หรือหนีบไว้ที่เสื้อชูชีพนะครับ ตัวนี้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุหลุดจากเรือ มันจะกระตุกทำให้เครื่องยนต์ดับอัตโนมัตินะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่สีเขียวด้านหน้านี้นะครับ เพียงแค่กดค้างนะครับก็จะสตาร์ท ด้านด้านหลังตรงนี้จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับ ก็คือปุ่ม stop หยุดเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ดังนั้นหยุดเครื่องยนต์ทำได้ สอง แบบนะครับ คือดึงสาย lanyard ออกหรือกด stop ที่ตรงนี้นะครับ โอเค ฟังก์ชันนะครับด้านขวามือที่พิเศษสุดสำหรับตัว fx Cruiser เลยก็คือ Cruise Control นะครับ เหมือนกับรถยนต์เลยครับ คือบิดเร่งไปจนถึงมากกว่า สามพัน รอบนะครับ แล้วก็กด Cruise Control ก็จะ set up นะครับ สามารถล็อกความเร็วได้เวลาเดินทางไกลนะครับ อันนี้มีประโยชน์มาก ทีนี้ตัวปรับ speed ขึ้นลงนะครับ ก็คือปุ่มอยู่นี่นะครับ ขึ้นแล้วก็ลงสำหรับขึ้นแล้วก็ลดความเร็วนะครับ No Wake Mode คืออะไร เวลาเราเข้าท่า หรือว่าเวลาที่เราต้องการเข้าพื้นที่ที่ต้องการให้คลื่นน้อยที่สุดนะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ มันจะเดินความเร่งเขาเรียกว่าอะไร เดินเครื่องต่ำไปนะครับ trim tilt นะครับทางซ้ายมือนี้นะครับ เอาไว้ปรับกระบอกเจ็ตขึ้นลงได้นะครับสำหรับองศาของมันนะครับ ทีนี้ด้านหน้านี้นะครับก็เรียกตัวทิวสามารถปรับ ตัวแฮนด์สูงต่ำได้นะครับ กรณีที่เราเดินทางไกลเนี่ยเราต้องการยืนข้ามคลื่นเนี่ยก็สามารถปรับแฮนด์ให้มันสูงได้จะได้ยืนได้อย่างสะดวกนะครับ